สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป วันนี้พบกับท่านผู้ชม 3 มิถุนายน 2567 เวลา 7 นาฬิกาเศษๆนะครับ คลิปนี้มาตั้งแต่เช้า นำข่าวดีมาบอกครับ ธกส.แจกโชคใหญ่ ใครที่เป็นลูกค้าธนาคารธกส.อยู่ฟังทางนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Facebook ธกส. BAAC Thailand ซึ่งได้ขึ้นข่าวนี้ทาง Facebook ธกส. BAAC Thailand เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ก็ จะอ่านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังดังต่อไปนี้ครับ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ที่ Facebook ธกส. BAAC Thailand ได้ขึ้นข่าวว่า ธกส.แจกโชคใหญ่ ใช้ BAAC Connect เดี๋ยวฟังรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทราบเอง พบกับกิจกรรมใหญ่รับปี 2567 แจกใหญ่ตลอดปี ตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2567 ถึง 10 ธันวาคม 2567 รางวัลมากมายมูลค่าหลายแสน รายละเอียดของรางวัลมีดังนี้ Samsung Galaxy A05 มูลค่า 3,699 บาท จำนวน 19 เครื่อง อันนี้โทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อไปโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นครับ ธกส.จะแจก Samsung Galaxy A15 มูลค่า 6,999 บาทนะครับ จำนวน 18 เครื่อง ธกส.จะแจกสร้อย ทอง 1 สลึงมูลค่า 11,083 บาท จำนวน 25 เส้น รวมมูลค่าทั้งหมด 473,338 บาท โดยจัดแจกทั้งหมด 3 รอบ โดยรายละเอียดรางวัลแต่ละรอบ จะอยู่ด้านล่าง กติกาง่ายๆ เพียงแค่สมัคร BAAC Connect เพื่อรับการแจ้งเตือนเงินเข้าออกฟรีผ่าน Line OA @BAC Family รายละเอียดกิจกรรมดังนี้ โดยรอบแรกระยะเวลาการร่วมสนุกได้แก่ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2567 และประกาศรายชื่อผู้โชคดี 14 ท่าน ท่านละ 1 รางวัล ผ่านทาง Line Official Account BAAC Family ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกา รายละเอียดของรางวัลในรอบแรกมีดังนี้ โทรศัพท์ Samsung Galaxy A5 มูลค่า 3,699 บาท จำนวน 9 เครื่อง สร้อยทอง 1 สลึง มูลค่า 11,083 บาท จำนวน 5 เส้น มูลค่าสุทธิ รวมภาษี มูลค่าเพิ่ม รวมเป็น 88,706 บาท ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจะต้องยืนยันสิทธิ์ทาง LINE Official Account BAC Family โดยการแจ้งชื่อ นามสกุลที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ติดต่อ ภายใน 21 กรกฎาคม 2567 เวลา 23.59 น.เท่านั้น มิฉะนั้นถือว่าสละสิทธิ์ หลังประกาศผล ทีมงานจะจัดส่งของรางวัลทั้งหมดให้ผู้โชคดีผ่านทางไปรษณีย์ตามชื่อที่อยู่ ที่แจ้งไว้ในช่องทางการยืนยันสิทธิ์ สงวนสิทธิ์ 1 ท่านต่อ 1 สิทธิ์ ตลอดระยะของกิจกรรมและสงวนสิทธิ์เฉพาะผู้อาศัยอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ รายละเอียดอ่านเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ธกส. BAC Thailand จะแนบลิงก์ Facebook ธกส. BAC Thailand ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ ก็คือธกส.เขาจะแจกรางวัลเป็นโทรศัพท์มือถือ Samsung 19 เครื่อง ราคา 3,699 บาท Samsung Galaxy A05 นะครับ 19 เครื่อง แล้วก็ Samsung Galaxy A15 6,999 บาท 18 เครื่อง สร้อยทอง 1 สลึง 25 เส้น แต่ว่าทั้งหมดทุกรางวัลนี้จะแบ่งออกเป็น 3 รอบ โดยในข่าวยังไม่ได้บอกรอบที่ 2 เขาบอกเฉพาะรอบที่ 1 โดยรอบที่ 1 ก็แบ่งรางวัลมาจ่ายนะครับ ไม่ได้จ่ายทั้งหมด ก็คือรอบที่ 1 นี่ เขาจะแจกรางวัลวันที่ 11 กรกฎาคม เวลา 18 นาฬิกา เขาจะประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็ส่งของรางวัลให้ผู้ได้รับรางวัลต่อไปนะครับ โดยผู้ได้รับรางวัลจะต้องยืนยันสิทธิ์ทางไลน์นะครับ ภายในวันที่ 21 กรกฎาคม 67 ไลน์นี่ก็คือไลน์ BAC Family นะครับ ท่านใดที่มีไลน์ส่วนตัวอยู่ขณะนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้แอปไลน์นะครับ ใช้ไลน์ทางโทรศัพท์ ก็วิธีเข้าร่วมสนุกวิธีรับการชิงโชคนะครับ ก็คือรอบแรกนี่ใคร ใครสมัคร BAC Connect ในช่วงวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 67 จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลนะครับ ก็คือ Samsung Galaxy 9 เครื่อง 3,699 บาทนะครับ แล้วก็สร้อย 1 สลึง 5 เส้น รวมทั้งสิ้น 14 รางวัลนะครับ ใครที่ร่วมสนุก 1 ถึง 30 มิถุนายน 67 ส่วนรอบที่ 2 จะเอามาเล่าฟังอีกครั้งนะครับ ในคลิปต่อๆไปรอบ 2 กับรอบ 3 ว่าร่วมสนุกในช่วงไหนนะครับ คำว่าร่วมสนุกก็คือท่านที่มีไลน์ ก็ให้ท่าน เป็นเพื่อนทางไลน์กับ BAC Family ครับ โดยการ ค้นหาเพื่อนทางไลน์ ID ไลน์นะครับ ท่านก็พิมพ์คำว่า at ตัวนี้นะครับ at แล้วก็ BAC Family เข้าไปก็ กดเป็นเพื่อนแล้วก็กดแชท เป็นเพื่อนกับ BAC Family อย่างเดียวยังไม่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับ ท่านจะต้องสมัคร มันจะมีปุ่มให้สมัครอยู่ในนั้นครับ อยู่ใน Line BAC อยู่ใน Line BAC Family นะครับ เมื่อท่านกดเป็นเพื่อนทาง Line กับ โดยการ เป็นเพื่อนทาง Line กับ Line ID @BAC Family แล้วนะครับ แล้วก็กดแชท พอกดแชทเสร็จนะครับ ท่านก็เตรียมข้อมูลของท่าน บัญชีธนาคาร ธกส.ทำนองนี้นะครับ เพื่อจะดูเลขที่บัญชีดูรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วท่านก็ต้องสมัคร เขาเรียกว่าสมัคร BAC Connect คำว่าสมัคร BAC Connect ก็คือ สมัครรับการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกผ่านทางไลน์นี่แหละครับ ถ้าบัญชีธกส.ของท่านนี่ที่เอามาผูกกับ การสมัคร BAC Connect นี่นะครับ บัญชีธกส.ของท่านตัวนี้นะครับ เงินเข้าก็จะแจ้งมาทางไลน์นี้ว่าเข้าเท่าไหร่ เงินออกมีคนกด ATM ไปถอนอะไรต่างๆ ก็จะแจ้งผ่านไลน์นี้นะครับ นี่แหละครับ ใครที่สมัคร BAC Connect นี่แหละ จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรอบแรก ใครสมัครในช่วง 1-30 มิถุนายน 67 นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล Samsung Galaxy 9 เครื่อง และสร้อยทอง 1 สลึง 5 เส้นนะครับ ประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัล 11 กรกฎาคมนะครับ เอาละครับท่านที่อยากได้รางวัลก็ ง่ายๆครับ เพียงท่านมีโทรศัพท์และท่านใช้แอป LINE อยู่ ก็เป็นเพื่อนทาง LINE กับ Line ID @BAC Family แล้วก็สมัคร BAC Connect คือสมัครรับการแจ้งเตือนเงิน เข้าเงินออกทาง LINE ฟรี ก็มีสิทธิ์จะได้รับการลุ้นรางวัล ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ